ในความเป็นมนุษย์หนึ่งก็คือหาบุญหากุศลหาความดี ไม่ใช่อย่างอื่น ถ้าเราจะเกิดเพียงว่า อยากเกิดมาเป็น คนรวย บ่จำเป็นเป็นคนรวยครับบ่จำเป็นเกิดมาเป็นคนขนาด คันอยากรวยอยากเป็นเศรษฐี หมาเศรษฐีมีอยู่ว่าแม่ใหญ่ นะในนางรถเก๋งคันงามๆก็มีเนาะ บ่เป็นคนก็เป็นเศรษฐีได้เป็นหมาเศรษฐีใส่สร้อยคอทองคำคือกัน ในนางรถคันงามๆคือกัน นะ บ่ทำจะเกิดมาซ้ำอยากมีผัวมีเมีย ไก่มันก็มีเมียมีผัวคือกัน แม่นบ่ หมามันก็มีคือกันงัวควายมันก็มีคือกันนกหนูปูปีกมันก็มีคู่ครองคือกัน ไม่จำเป็นเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ได้ ถ้าเราจะเป็นหัวหน้าคนอยากเกิดเป็นใหญ่ ราชสีห์มันก็ปกครองสัตว์ทั้งหลายได้คือกัน เพราะฉะนั้นการเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ไม่ใช่เกิดมาเพื่อสิ่งเหล่านี้ เกิดมาเพื่อสร้างคุณงามความดี เพราะการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นมันไม่นาน คราวเดียว อายุ80ปีนี่ อยู่บ้านดงบางยางนี่มีจักคนนับได้อยู่บ่นี่ พี่ว่า10คน20คนอยู่ว่าเป็นไง มันสินับได้บ่เนี่ยอายุ80 90นี่ ส่วนมากคนตายสู่มือนี่อายุบ่ค่อยถึง50ปานใดเด้50 60น้อยจะถึงเลยนี่ไปนี่ บ่ค่อยมีนะเผาอยู่บนน้ำหนาบาง 2-3 หมื่นแล้วก็30กว่าปี50กว่าปีตามนี่ ก็แค่นี้นะชีวิต เพราะฉะนั้นเป็นอย่างทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางคณะอำเภอทางผู้นำหมู่บ้านเขา ยังพาเฮ็ดบุญเพราะว่าบุญเป็นที่เพิ่งโลก สิ่งต่างๆที่เขาแย่งสิ่งดีสิ่งเด่นกันเสียเวลาถิ่มซื่อๆยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่เป็นเพียงที่อาศัย ถ้าเขาอาศัยเป็นมันจะเกิดประโยชน์ ลูกก็ดีเมียก็ดีสามีภรรยาก็ดีโภคสมบัติเงินทอง ถ้าเขาอาศัยเป็นมันก็เกิดประโยชน์ แต่ถ้าเขาบ่อาศัยบ่เป็น บ่รู้จักว่ามันสร้างประโยชน์เสียเวลาเปล่า นั่งเฝ้าอยู่หันบ่เฮ็ดบุญบ่ทำทานบ่สร้างคุณงามความดี หอดมือตายก็ตายปาถิ่มซื่อๆยามตายแล้วเขาบ่ให้จักบาท โภคสมบัติเขาก็บ่ให้เงินทองเขาก็บ่ให้ สิ่งของเขาก็บ่ให้ อย่างเก่งเขาก็ถือขันแก่แด่แก่แด่ไปหาพระ หลวงพ่อเป็นหยัง อันนี้มนต์ไปให้บุญแม่นะกันหน่อยเนาะ พาก็งงคือกันไปให้บุญแต่พายังว่ามีบุญอยู่ จักบุญเป็นตัวจังได้บ่ อาตมาเคยเจอตัวนี้ไม่ออกก็เจ้ามาหลวงพ่อนิมนต์ไปให้บุญแม่แล้วซะ จักสิไปให้จังได้ไปให้จังได้ละให้บุญ ก็เห็นพ่อแม่มันไปก็เขาไปหอดแม่นบอก ไปหอดปุ๊บก็จุดธูปเทียนเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระไตรเอาต่อไปเตรียมพาเสียให้บุญเขาว่า พากับกุศลธรรมมากุศลธรรมมา ทำไปทำมาทำมาแล้วก็จบเอาซองมาถวายกวดน้ำ เคาะกะโหลกปกปกมานี่ ใหญ่ๆแม่เอ้ย พาเพิ่นจะให้พรเด้อนี่ลาบอกศีลพรเด้อ พากายท้าไว้นี่นะคะลูกหลานก็ขวมน้ำมุ่มมามั่มไปขอปกปกเป๊ะๆไป <laughs> แล้ว ได้ละบุญมันพากับเมื่อทนตัวซองขาวก็ได้ละเด้ แน่นอน ก็ไปทนตัวบัดก็จบละบุญอยู่ไสบัด อาตมาก็เลยมานั่งคิดว่ามันบุญอยู่ไสพระ สงสัยมาดลในโยมจนมาได้ศึกษาไปปฏิบัติธรรม นำหลวงพ่อใหญ่วัดผิด อาตมาจึงเข้าใจตัวนี้ เข้าใจคำว่าให้บุญนี่ บัดได้แท้มันบ่แม่นให้บุญผู้ตาย มันให้บุญพวกนั่งพะวอพะแวอยู่นี่พวกปล่อยผัวเก่งๆพวกตัวเก่งๆพวกด่าเก่งๆมันให้บุญซุ่มนี่ มันบ่แม่นให้บุญผู้อยู่นอนอยู่กะโล่ง เป็นหยังจังว่ายังสั้นฟังเด้อสิว่าฟังพาไปสวด กุศลธรรมมากุศลธรรมมาพยากตาธรรมะ กุศลแปลว่ากุศล อกุศลแปลว่าของบ่เป็นกุศล อภยากตาแปลว่าว่างกลางๆคือใจ ถ้าสรุปลงมามันกุศลแปลว่าบุญ อกุศลแปลว่าบาป อภยากตาธรรมาแปลว่าใจ มันบ่ได้เทศให้ผู้ตายฟัง เป็นหยังจะบ่เทศผู้ตายฟังผู้ตายเฮ็ดบุญได้อยู่บ่ เฮ็ดบาปได้อยู่บ่ อันนอนตายอยู่นั่นลุกเข้ามาประนมมือรับศีลได้อยู่บ่แม่ใหญ่ มาให้ทานได้อยู่มันเฮ็ดหยังบ่ได้เด้อันนอนเจ็บกินเดียวอยู่หั่น เพราะฉะนั้นคนตายแล้วสร้างบุญไม่ได้ คนที่สร้างได้คือซุมนั่งอยู่นี่ และบานคนตายแล้วมาด่าผัวได้อยู่บ่ มากอกแน่ใส่หัวเขาได้อยู่บ่ ลักของเขาได้อยู่บ่นินทาผู้อื่นได้อยู่บ่จ้าง แต่เอาผมไปหวีผิวผมไปแล้วเราก็นอนซื่อๆอยู่ เขาใส่เสียบ่ถือทางยังบ่ปากอยู่ จะไปเฮ็ดนี่ยังเปลี่ยนเห็นบ่ล่ะ นอนอยู่ซื่อๆหั่นน่ะ บ่เฮ็ดหยังเด้ นั่นเพราะฉะนั้นจังว่า บัดตายลงแล้วมันบ่แม่นไปให้บุญผู้ตาย ให้บุญคนเป็น เพราะฉะนั้นคนที่มีชีวิตอยู่นี่ เพิ่นจังบอกว่าไปให้บุญน่ะบ่แม่นไปให้บุญบ่แม่นไปเทศน์ให้ผู้ตายฟังเด้อ เทศน์ให้ผู้เปลี่ยนฟังว่าชีวิตเหล่านี้ อีกไม่นานเราก็ต้องตาย อย่าไปโลภโมโทสันอย่าไปรังเกียจเดียดสีกันอย่าไปอาฆาตพยาบาทกัน เย็นนี้ประเทศชาติบ้านเมืองเฮาจักสิไปในทิศทางใด เบิ่งโทรทัศน์ก็โอ้ย เมื่อยเนาะใหญ่เนาะ กับภาวนาไว้ให้พระสยามเทวาธิราชปกครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เข้าใจกัน มันบ่มีไผผิดไผถือเจ้าคนอาตมาว่าเป็นประจำทุกคนถือหมดก็ใส่เหตุผล ฝ่ายเขียวฝ่ายเหลืองฝ่ายแดงฝ่ายแหล่ฝ่ายดำถือหมด เป็นหยังจังว่าถืออาตมาฟังเทศน์หลวงปู่ชา เพิ่นเทศน์ไว้อาตมามักขนาดเทศน์กันเนี่ย เพิ่นว่าคนเฮานั่นคันใส่เหตุผลกันมันบ่จบ ต่างคนต่างมีเหตุผล ประเทศชาติบ้านเมืองคันเฮาใส่เหตุผลคำว่าเหตุผลนี่คือกฎหมาย กฎหมายคือพระวินัยของพระนี่เอิ้นว่าพระวินัย ของโยมเอิ้นว่ากฎหมาย ถ้าเวลาใดเฮาเอากฎหมายมาใส่แต่ว่าขาดคุณธรรมขาดศีลธรรม เวลานั้นบ้านเมืองเดือดร้อนแน่นอน แต่เวลาใดเฮาใส่คุณธรรมเข้ามาเกื้อกอง มันจะมีความสุขความสงบ พระวินัยคือกัน หลวงปู่เพิ่นเทศน์เรื่องพระสององค์ มีพระสององค์ พระองค์หนึ่งเอาหนังสือมาอ่าน อ่านแล้ววางหนังสือไว้ลืมเก็บ พระอีกองค์หนึ่งย่างมา บ่เห็นหนังสือมันมืดไปเหยียบหนังสือ พระองค์วางหนังสือไว้ก็เลยถามว่าพระองค์ใดนี่ มาเหยียบหนังสือ เพราะบ่แม่นพระองค์จะมาเหยียบจิบหนังสือขึ้นมาก็เลยถามว่า พระองค์ใดมาอ่านหนังสือมาถิ่มไว้นี่ ให้ผมเหยียบว่าซั่นผมย่างมาผมมาเหยียบ พระองค์ที่วางหนังสือไว้ก็เลยว่า ผมวางหนังสือไว้ซื่อๆท่านย่างมาเหยียบก็แสดงว่าท่านบ่มีสติตี ท่านบ่เบิ่งท่านบ่สำรวม องค์ที่มาเหยียบเนี่ยบอกว่า ท่านอ่านแล้วบ่รู้จักเก็บหนังสือบ่รู้จักระเบียบวินัยบ่รู้จักวิธีเก็บหนังสือ พระองค์เนี่ยบอกว่าผมอ่านแล้วผมก็วางไว้ซื่อๆท่านมาเหยียบมันเองหนังสือบ่ได้ไปหาตีนท่าน เอาไปมาพระสององค์นี่เถียงกันต่างคนต่างมีเหตุพระวางหนังสือไว้ก็มีเหตุผล องค์มาเหยียบก็มีเหตุผลก็เลยบ่ลงรอยกัน เพราะฉะนั้นประเทศชาติบ้านเมืองถ้าเขาจะเอากฎหมายเอาระเบียบเอาเหตุผลมาบอกกันมันบ่จบ เอาอะไรมาพูดถึงจะจบธรรมะ ธรรมะคือหยังคืออภัย สิ่งไหนที่มันไม่ควรที่จะ